นี่คุณเจมส์ครับ ทำไมรถคันนี้ต้องขับเคลื่อนสองล้อล่ะครับ
เพราะถ้ามันขับเครื่องสามล้อมันก็เป็นตุ๊กตุ๊กสิไอ้หนุ่ม
และ WIN AUTO วันนี้ขอเสนอ Toyota C-HR WIN AUTO สวัสดีครับ ผมเฟียมี่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Toyota C-HR สีดำปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เนี่ยดีไซน์ล้ำสมัยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยครับ แต่ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์นะครับ ฟังก์ชันหรือว่าสมรรถนะการใช้งานเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันเลยครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เราไปดูกันที่เครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรครับผม สี่สูบ สิบหก วาล์ว แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรครับผม ภายในห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ครับผม สะอาดเรียบร้อยเหมือนเพิ่งออกมาจากศูนย์เลยครับ รับประกันเลยครับว่ารถเราไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำ แล้วก็ทางเราได้รับประกันหลังการขายทุกคันเลยครับผม ล้อเป็นล้อทรงสปอร์ตขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับผม มาพร้อมกับยางใหม่เอี่ยมเลยครับ ไฟหน้าส่องสว่างเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ครับ มีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้าง และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ครับ เรามาดูกันที่ภายในกันบ้างครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียง ปรับหน้าจอจากพวงมาลัยได้ หรือว่าจะเป็นโหมดการใช้งานของรถผ่านพวงมาลัยได้เลยครับ ส่วนเรือนไมล์จะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น ครับผม ผมบอกเลยว่าเจ้าของเก่าใช้งานน้อยมากๆ และรถยังดูใหม่เหมือนเพิ่งออกมาจากศูนย์เลยครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ มาพร้อมระบบป้องกันการโดนหนีบนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ ผมมาพร้อมกับระบบ Shift Lock และมีโหมด manual มาให้ด้วยอ่าส่วนเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ คันนี้มาพร้อมกับระบบ การลื่นด้วยนะครับผม และหน้าจอเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ผมสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ มีโหมดการใช้งานให้มากมายนะครับ และกล้องมองหลังที่ให้มาเนี่ยชัดพอสมควรเลยครับส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเรียบๆนะครับ นุ่มสบายนั่งนานๆไม่เมื่อยนะครับสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมขานี่สามารถยืดได้สบายเลยครับ ส่วนหัวนี่จะติดเพดานนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ และที่นั่งด้านข้างนะครับ จะมีที่วางแก้วให้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้นะครับ และข้างในเนี่ยจะมีที่ชาร์จแบตขนาด สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยครับไฟส่องสว่างในตัวรถนะครับ จะเป็นแบบ warm light ครับผม ส่วนช่องเก็บเอกสารด้านหน้าเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ สามารถใส่ของได้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับ แอร์เป็นแบบมาตรฐานนะครับ สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ สี่ ทิศทางนะครับ มีโหมด Duo นะครับ สามารถปรับช่องแอร์ของใครของมันได้นะครับ และคันนี้แถมโหมดฮีเตอร์มาให้ด้วยครับผม เราไปดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกันบ้างครับผม พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยถือว่าให้มาเยอะพอสมควรเลยครับ เบาะเนี่ยสามารถพับลงไปได้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เพิ่มเติมในการขนของได้อีกเยอะเลยครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งเลยครับ ส่วนการใช้งานส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าดีมากๆเลยครับ เกาะถนนดีมากๆ หรือว่าจะเป็นโหมดแมนนวลนี่ก็ขับสนุกมากๆเลยครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของเจ้า Toyota C-HR สีดำคันนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยครับ บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ เพราะว่าเหมือนได้รถใหม่ที่เพิ่งออกมาจากศูนย์เลยครับ สำหรับวันนี้ผมเฟียวมี่ก็ต้องลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ